โรงเรียนวัดพระงาม อรรถกิจประชารัฐ ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านป้อม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 107 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 10 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา พัฒนาทักษะอาชีพพื้นฐาน บูรณาการทักษะชีวิต เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมเรียนรู้สู่อาชีพ ของโรงเรียนวัดพระงาม อรรถกิจประชารัฐ ดำเนินการเป็น 2 รูปแบบ คือ 1. กิจกรรมชุมนุม 2. กิจกรรมลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ ซึ่งทั้งสองกิจกรรมจะถูกขับเคลื่อนโดยกลุ่มยุวเกษตรกรของโรงเรียนวัดพระงาม ที่ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่วันที่ 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2554 เพื่อมุ่งเน้นให้สมาชิกดำเนินกิจกรรมพัฒนาตนเองด้านการเกษตร และขยายผลต่อยอดให้กับนักเรียนภายในโรงเรียน โดยสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรจะกระจายไปยังชุมนุมต่างๆ เพื่อช่วยเหลือและแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละชุมนุม หากพบปัญหาและสมาชิกชุมนุมไม่สามารถแก้ไขได้ สมาชิกยุวเกษตรกรจะนำปัญหาเข้าที่ประชุมสภายุวเกษตรกร เพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหาต่อไป กิจกรรมชุมนุมของโรงเรียนมีทั้งหมด 6 ชุมนุม และกิจกรรมของเด็กปฐมวัย จำนวน 2 กิจกรรม ได้แก่ 1 ชุมนุมเลี้ยงไก่ไข่ สมาชิกในชุมนุมจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันให้น้ำ ให้อาหาร และทำความสะอาดโรงเรือน และเก็บผลผลิต รวมถึงการทำบัญชีรายรับรายจ่าย ปัญหาที่พบ คือค่าอาหารไก่มีราคาสูง มติสภายุวเกษตรกรจึงเสนอให้นำพืชผักที่หาได้ในท้องถิ่น เช่น หยวกกล้วย นำมาผสมอาหารไก่ 2 ชุมนุมเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ หลังจากดำเนินการมาได้ระยะหนึ่ง จึงพบปัญหาน้ำเน่าเสียบ่อย จำเป็นต้องเปลี่ยนน้ำทุกๆ 3 วัน ทำให้เพิ่มภาระค่าน้ำในโรงเรียน ซึ่งยุวเกษตรกรได้นำปัญหาเข้าที่ประชุมแล้ว กำลังหาวิธีแก้ไขปัญหาดังกล่าว 3 ชุมนุมการเพาะเห็ดภูฐาน ปัจจุบันมีก้อนเห็ด 1,000 ก้อน รอจัดสรรเพิ่มอีก 200 ก้อน ซึ่งก้อนเห็ด 1,000 ก้อนในปัจจุบัน สามารถทำรายได้ให้กับชุมนุมเฉลี่ยถึง 200 บาทต่อวัน 4 ชุมนุมพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษ มีการนำยางรถยนต์เก่ามาทำเป็นกระถางปลูกผักประเภทกินฝักกินผล เช่น พริก มะเขือ และในแปลงจะปลูกจำพวกผักประเภทกินใบ กินต้น เช่น ผักคะน้า ผักชี ผักขึ้นฉ่าย ผักบุ้ง 5 ชุมนุมนานาอาชีพ จัดการเรียนการสอนอาชีพที่มีอยู่ในชุมชน เช่น อาชีพถักเปลญวน อาชีพทำไม้กวาด โดยจะนำผลิตภัณฑ์ออกจำหน่ายในตลาดนัดชุมชนที่ อบต.บ้านป้อมจัดขึ้น 6 ชุมนุมธนาคารขยะ จะให้นักเรียนนำขยะจากบ้านชุมชนมาขายให้กับโรงเรียน เพื่อลดปริมาณขยะในชุมชน ส่วนขยะที่ทางโรงเรียนรับซื้อจะนำมารีไซเคิลเป็นสิ่งประดิษฐ์ของนักเรียน และส่วนที่เหลือจากการรีไซเคิลจะนำไปขายต่อเพื่อนำรายได้มาใช้ประโยชน์ภายในชุมนุม 7 กิจกรรมปลูกต้นอ่อนทานตะวัน กลุ่มการเพาะต้นอ่อนมีการแบ่งหน้าที่การทำงานและความรับผิดชอบภายในกลุ่ม โดยแบ่งเป็นการจัดเตรียมวัสดุในการเพาะเมล็ด การปลูก การรดน้ำ และการเก็บเกี่ยว โดยมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันทำหน้าที่ต่างๆ และเมื่อเก็บเกี่ยวก็จะนำไปจำหน่ายให้กับโรงเรียนและชุมชน ปัญหาที่พบ คือ หนูกินเมล็ดขณะเพาะ วิธีการที่ยุวเกษตรกรนำเสนอ คือ ปิดฝาท่อระบายน้ำและหาวัสดุคลุมบริเวณถาดเพาะ 8 กิจกรรมน้ำหวานเย็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพ กลุ่มน้ำหวานเย็นสมุนไพรโดยนักเรียนชั้นอนุบาล 3 ได้นำพืชที่ปลูกตามบ้านเรือนทั่วไป ดูแลง่าย เช่น ใบเตย กระเจี๊ยบ อัญชัน มาทำน้ำเพื่อจำหน่าย ในการทำน้ำสมุนไพรเด็กๆทุกคนจะมีส่วนร่วมในทุกๆขั้นตอน